คูณไปอีก14จ้าสวยจ้า385 บาท เลิศนะ รางวัลก้อนโตไปจ้า693 บาท โอ้ยว่าไม่ได้นะจ๊ะสำหรับเกมนี้นะเพื่อนไมดัสของเรานี่ ซอได้กำไรมาพันแล้วอะ เล่นไม่ยาก แตกง่ายอยู่เพื่อนๆตัวไว้ลงดีเห็นไหมเนี่ย ลงอีกแล้ว คูณ5ไปจ้า212 บาท สวยจ้ะแผงนี้ไงก็ต้องแตก เชื่อซอนี่แหละ คูณ8ไปจ้ะอีก200เซตนี้น่าจะไม่มีแล้วโอเค หนึ่งไม่ใช่สิ412 บาทจะมา1
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Turbo No 1เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้เราอยู่กับ Midas Fortune นะจ๊ะโชคลาภแห่ง ไมดัสโอเคเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้าไปกดไปตามได้โอเควันนี้ซอพกทุนมา500 บาทโอเคเดี๋ยวมาลองกันดูนะว่าไมดัส จะให้เราเท่าไหร่โอเค bet 10เนาะ auto ไป10หมุน ลองเชิงดูก่อน ลองดูก่อน โอเค คิวมานะคิวแตกนะ ไม่แตกแล้วแก้วสวยจ้ะ เคไม่ลงนะ อ่ะ scatter มาแวบๆนะ1ตัวนะจ๊ะแก้วไหมแก้วไม่แตกนะเพื่อน เคก็ไม่แตก โอเคแผงนี้แหละสวยจ้ะ สวยจ้ะมีตัวไว้ด้วยโอเค เลิศนะเพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คลิปนะไปกดไปตามได้เลยแล้วอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ซอด้วยเนอะ อ่ะ มาดิ โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะเพื่อนๆ auto ไปอีก30หมุนนะจ๊ะ วันนี้ซอลองแบบ bet เบาๆให้ดูนะเพื่อน วันนั้นเล่น bet แพงไปโหแตกไป600,000ซอจะบ้า มา ใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนอะไรก็เม้นมาบอกได้นะเดี๋ยวซอไปเล่นไปตามให้ bet เท่าไหร่อะไรบอกมาเดี๋ยวซอจัดให้จ้ะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะไปกดไปตามได้วืบหุยไว้ลง3หุยชุดนี้สวยว่าคูณ30ไปแล้วจ้ะ คูณ3เอแตกจ้ะ ดีจ้ะนี่ก็สวยจ้ะชุดนี้แตกว้าวว้าวแน่นอนซอดูแผกเนี่ยแหละ ไม่แตกหรอ อะไรวะ ไว้คูณไปอีก3 9 บาท รวยซะมั้ง คูณ3ไป45 บาท โอเค ยังไม่ได้กำไรนะ ตัวคูณดีนะเพื่อนๆ ให้วายแตกดีหุ้ยแผงนี้เลิศจ้ะคูณ9ไปจ้ะ211 บาทสวยจ้ะ มันต้องต่ออยู่แล้วจ้ะ ดูหน้าและ รางวัลก้อนโตนะซอจะได้กำไรไหม หมับเข้าไปครับ411 บาทโอเคสวยนะ ถือว่าเด็ดนะ โอเคนะเพื่อนๆเล่นค่อยจะแบบใจเย็นนะค่อยๆเล่นไปนะค่อยปั่นไปเนาะ ไม่ใช่แบบ ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเล่น ค่อยๆไล่เบสไปดูเชิงเขาก่อน อ่ะ87 บาทแผงนี้ก็สวยจ้ะ ไว้ลงดีนะไว้ลงดีนะ คูณ10ไปอีกจ้ะ สวยจ้ะ ว้าว คูณไปอีก14จ้ะสวยจ้ะ385 บาท เลิศนะ รางวัลก้อนโตไปจ้า693 บาทโอ้ยว่าไม่ได้นะจ๊ะสำหรับเกมนี้นั้นเพื่อนไมดัสของเรานี่ พอได้กำไรมาพันแล้วอ่ะ เล่นไม่ยากแต่ง่ายอยู่เพื่อนๆตัวไว้ลงดีเห็นไหมเนี่ยลงอีกแล้ว คูณ5ไปจ้ะ212 บาทสวยจ้ะแผงนี้ยังไงก็ต้องแตกเชื่อซอนี่แหละ คูณ8ไปจ้ะอีก200เซตนี้น่าจะไม่มีละโอเค1ไม่ใช่สิ412 บาทจะมา1อะไรก็ ซอก็พูดไปเรื่อย นี่แหละไว้ ชุดนี้สวยจ้ะ315 บาท แตกต่อจ้ะนี่ก็น่าจะต่อจ้ะคูณไปอีก8จ้ะเลิศค่ะ อ่ะหมดแล้ว นึกว่าองุ่นจะลงนะถ้าองุ่นลงนี่333 บาทโอเคเลขสวยแล้วจ้ะหวยงวดนี้จัดไปเลยจ้ะ นะเพื่อนๆ โอ้ยกำไรซอมาแล้วเว้ย นี่เล่นแค่เบส10นะเพื่อน เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ไปกดไปตามไปลองได้เลย scatter ไม่ลงว่ะเพื่อน แต่ถ้าเกมนี้นะซอว่าตัวไว้ลงดีตัวคูณดี น่ะเห็นปะ พูดปุ๊บนางมาปั๊บเลยจ้ะ คูณไปจ้ะ อ่ะ ไว้ลงอีกแล้วจ้ะน่ะแผงนี้สวยจ้ะ ลงต่ออยู่แล้วจ้ะดูท่าแระ ตัวแพงลงมานะ ลงมาจ้า นี่แหละชุดนี้ไปคูณ9ไป135 บาท สวยจ้ะน่าจะหมดแล้วแหละโอเค614 บาทสวยเพื่อนๆสำหรับเบส10ของเรานะซอว่าโอเคนะ เลิศนะ bet น้อยก็แตกได้นะจ๊ะ อ่ะฮะซอได้กำไรมา 2,000 แล้วอะ เพื่อนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ตัวแพงมานะแต่กระจายกระจายไปหน่อย โอเค คิวไม่แตกนะ เอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ซอก็ได้กำไรมา 2,000 แล้วใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปแล้วนะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.